สัญญาณเป็นไหนสัญญาณ
ให้พี่หมวยมาดีกว่า
ไว้ยังเอาไป ถือลงไป เอามานี่มานี่ ไหนตั้ง
เปิดแล้วไหม
โอ้ย
เออ
ทำ เริ่มจากตรงนี้ นี่ มีท่านผู้ชมเข้ามาหรือยัง
ยังยังยัง
เข้ามายัง
ยัง
สวัสดีสมถุยไหม
แมนแมน
เอฟ เปิดรายการให้สมถุยก่อน รับจ้างตอนนี้
ก็สวัสดีทุกท่านที่เข้ามาแล้วนะครับขณะนี้เราก็อยู่ที่เรือหลวงจักรีนฤเบศรนะครับตอนนี้เนาะ
ใช่
ก็เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับ
เดี๋ยวเก็บของก่อน อากาศกำลังดีไม่ร้อนมาก
ไม่บอกอาจารย์เจี๊ยบเอาช็อตเดียวเลยนะจะได้ไม่ต้องไปตัดต่อ
ล็อกช็อตไปเลยเหรอ
แล้วแต่ถ้าจะตัด
ก็ได้นะจะได้ไม่ต้องตัดต่อกัน
ต้องบอกอาจารย์เจี๊ยบ
ก็เดี๋ยวไป stream เอา
ไม่ก็คือรอให้รับหลวงตาก็ได้หลวงตามารับเลยเนาะ
ได้ทีเดียวเลย
มันจะได้ไม่ต้องไปเสียเวลาตัดต่อ บอกอาจารย์เจี๊ยบอยู่นะแต่เขาไม่อยู่แล้วเขาตัดต่อ มายัง
มาแล้วมาแล้ว
สวัสดีครับ สวัสดีพี่ครับ
สวัสดีครับพี่น็อตสวัสดีครับสวัสดีครับเปา
วันนี้อยู่ที่ไหนครับวันนี้
ผมถุยว่าไง
เอาไมค์มาไมค์มา คนถือกล้องไม่ต้องจำเป็นต้องมีไมค์เลย
นี่ยังวะอ๋อ โอ
มานี่มานี่
้ยแม่เออ
ไม่จำเป็นเลย
ทำมาหากินนะ
อะไรวะ
ทำมาหากินกับเปานะช่วงเนี้ย
อะไรกันวะโอ้โหดูดิ
ยึดนะยึดนะ
มี อาจารย์เจี๊ยบของอาจารย์เจี๊ยบก็คืออัดเป็นช็อตยาวเลยรอรับหลวงตาแล้วขึ้นเรือเลย
มาให้มวยมา
โอเคนะ
ช็อตยาวช็อตนี้ไม่ถ่าย
ไม่ต้องเพราะว่าเรากะว่าเราจะเอาช็อตยาวไปเลย แต่แล้วแต่อาจารย์นะถ้าอยากเก็บแยกไว้ก็ต่างหากก็ได้นะ
ของรายการมาเข้า
เอาเลย
อยู่กันที่เรือหลวงจักรีนฤเบศรนะครับ ที่หาดนางรำไหมเขาเรียกหาดนางรำไหม
อะไรถึงเสม็ดนะ
ฮะ
ถึงเสม็ดอะไรสักอย่างหนึ่งนะ
ก็สำหรับท่านไหนที่จะมาตรงนี้ก็ search ได้เลยเรือหลวงจักรีนฤเบศรวันนี้เราอยู่ กับ เฮ้ยไปโน่นไปโน่นไปโน่นไปถือกล้องไป
อะไรเนี่ย
เปาไปถือกล้องไปให้พี่เขาถือได้ยังไง
ดูดิ
เออ
อย่างอ่ะ
เปา
โอ
อีอย่างเออ้ อย่างเออเอามา
ยแม่
ไปให้เขาพี่เขาถือได้ยังไงโอ้ยเปา
เสียหายนะ โอ้ดูก็มีสติกเกอร์ด้วยนะ
โอ้
นะ วันนี้หลวงตา
รับกิจนิมนต์พิเศษ
พระอาจารย์ตะวัน
กับพระอาจารย์ตะวัน
ครูบาจงครูบาชัย
<laughs> ครูบาชัย
ครูบาจงครับครูบาชัย
กับพระวัด อะไรนะวัดอะไรลำปางนะ
วัดถ้ำแจ้งวัดถ้ำแจ้งครับ
ทับแจ้งวัดทับแจ้ง ก็ถือว่าเป็นอีกครั้งที่หลวงตากับพระอาจารย์ตะวันได้มาร่วมกันนะ
ใช่ครับ
กิจนิมนต์นี้ ใครที่อยากจะมากราบจริงๆแล้วเดี๋ยวช่วงเย็นเราก็จะกลับไปที่อะไรนะหอประชุม
ขีนเด้วะ
สโมสร อาบากรเกียรติวงศ์
ไม่ต้อง กลางร่มมากลางร่มให้ช่างภาพด้วยหันไปดูหน่อยหันไปดูช่างภาพพวกผมหน่อยเนาะ
กลางโลกให้อาจารย์เจฟ ดูหน่อย
<laughs> จะปิดไลฟ์สดแล้วเนี่ย
แต่เราไลฟ์สดได้แค่ภายนอกไลฟ์สด
คือถ้าเราขึ้นเรือแล้วเขาจะไม่ให้ถ่ายทอดสดนะครับซึ่งเป็นข้อห้ามเดี๋ยวเราก็เลยแจ้งให้ทุกท่านทราบว่า
ใช่ใช่เขาไม่ให้ถ่ายสด
วันนี้หลวงตาจะมาที่นี่
ใช่ก็จะออกจากหอประชุมประมาณ 10:30
10:30นะ
มาถึงนี่ก็ไม่น่าจะเกิน 11 โมง แต่ว่าบรรยากาศไลฟ์สดภายในเรือเขาอาจจะห้าม
ห้าม แต่เบื้องต้นพวกเราจะบันทึกภาพ
บันทึกภาพ
แบบคมสุดเลยแหละ
แต่เดี๋ยวรอต้อนรับหลวงตารอได้อยู่แล้ว
เดี๋ยวรอต้อนรับหลวงตาด้านหน้าเนี่ยก็จะ
สวัสดีครับ
รับสวัสดีครับ
ญาติเขาจะติดต่อได้ไหมครับว่าพอเจ้าที่เรือเขาสอบถามว่าตอนนี้ท่านเดินทางถึงไหนแล้ว
ท่านจะออก 10:30 ครับ
10:30 ครับ
อ๋อจะออก10:30
10:30 จากหอประชุม
ออกจาก หอประชุมครับ
ครับ เห็นว่าจะมีรถนั่ง
พวกผมก็เลยจะมารอรับถ่ายภาพตอนท่าน
ครับผมขอบคุณมาก
เดี๋ยวเขาประสานมามั้งครับพี่
ได้ครับ
ครับผม
แสดงว่ายังไม่มีใครแจ้งมา
เดี๋ยวไม่มีใครแจ้งมาใช่ไหม
ขอบคุณมากครับ
ครับผม
ครับครับครับเนี่ยนะครับ ก็ ซึ่งครูบาอาจารย์เราก็เมื่อกี้เราโทรถามก่อนแล้วนะ ว่าจะมาหรือไม่ตอนแรกว่าเฉพาะพระอาจารย์ตะวัน
ตอนแรกเหมือนจะเป็นพระอาจารย์ตะวัน
แต่ลูกศิษย์ลูกหาไม่ยอมนะ
อยากให้
ถ้าหลวงตาไม่มาเหยียบที่นี่ให้
ไม่ได้
นะครับ ต้องอย่างนั้นนะครับ
ซึ่งครั้งนี้เป็นครั้งที่สองไหมพี่ที่หลวงตาจะขึ้นเรือ
ครั้งที่สองในรอบ2 ปี
จริงๆหลวงตาไม่ชอบขึ้นเรือท่านบอกแล้ว
ใช่ครับ
เมาเรือ
ใช่ครับ
ไม่ชอบ
ทำหน้าเซ็งนะเอามา
หน้าเข้ม
เอามา
ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วร้อน
มันเสีย feel แล้วเนี่ย
เดี๋ยวเลย
ไม่ปิ้วไม่ปิ้วปะโถ
เอ้ยไป
พี่ไม่กล้าทำอะไร
โอ้ยเราก็แค่อำเล่นแค่นี้ไป
อ่ะ
จะถือให้
บอยเฮ็ดงานตามนะเฮ็ดตามหนางานผมล่ะ
ไปกินกาแฟไหม
ไปกินกาแฟก่อนปะ
ร่มๆไปพาไปดูข้างใน
เริ่มหมดอารมณ์แล้วเนี่ย
โอ้ยพี่น็อตไปแกล้งกันอีกแล้ว
โอ้ย โอ้แค่โอ้ยแค่นี้เองไป
โอ้ แกล้งหยอกหยอกหยอก
น่าเซ็งเลยที่เมากู
เพราะว่าเดี๋ยวเราไลฟ์สดด้านในก็ยังพอได้นะแต่พอข้างในเรือเนี่ย เราอาจจะอัดไว้ได้ไหม
อ่าอ่า
เอาอัดไว้ก็ได้นะ
ไม่รู้เหมือนกันพี่
แล้วเอาไปโพสที่หลัง เพราะว่ามีบางจุดที่เขาถือว่าเป็นความลับของทางการทหารไง ภายในน่ะ จุดขับเรือไอแป้น control ห้ามถ่าย ระบบ control อาวุธอะ ยุทโธปกรณ์โอเค
มา
ไป
อันนี้เรือนี้เขาใช้รบไหมครับเนี่ย
รอเรือรอ เคย
ในอดีตครับในอดีต
รบในอดีตรบ
ในอดีต
ในอดีต
เคยใช้รบเนาะ
ใช่
สงครามอะไรนะผมจำไม่ได้แล้ว
อ๋อ
ถือว่าเป็นเรือรบลำสำคัญนะที่ช่วย รบ
อ๋อ
ในอดีต
ก็
ตอนนี้ก็ยังพอ
ไม่น่าจะเคลื่อนได้แล้วแหละ
<laughs> เฮ้ยไม่ใช่
ใช้ไม่ได้ตอนนี้ใช้ไม่ได้
น็อตอาจจะหลุดแล้ว
ตอนนี้ก็ยังพอมี พอ พอมีก็พอ <laughs> ไฟเออพอ
กระสุน พอมีกระสุน
มีกระสุนเหลือไหมตอนนี้อ่ะ
นี่กระสุนมันมี
อ่า กระสุนก็มีเนาะตอนนี้อ่ะ
มีอยู่ เดี๋ยวเขาจะให้ดูจุดลำเลียงกระสุนจุดระเบิด
อยู่ไหนอยู่ไหน
นั่นไงห้องควบคุมอยู่นั่นน่ะเป็นกระจก
ห้องควบคุมเหรอ
ใช่ครั้งที่แล้วเราได้ขึ้นไปนั่งตรงนั้น
เฮ้ยมันใหญ่
หลวงตาได้นั่งเก้าอี้ผู้บังคับการ
เหมือนกันนะเนี่ย
ใช่ผู้บังคับการเรือกัปตันนะ
ครั้งนี้ครั้งที่สอง
ใช่
แต่ว่าบางจุดในนี้อาจจะถ่ายไม่ได้นะอาจจะถ่ายไม่ได้
ไม่ถ้าเข้าไปในเรือแล้วก็ไม่ให้อนุญาต
ใช่
เขาไม่ให้ถ่ายเลยเหรอ
ให้ถ่ายทอดสดไม่ได้
ถ่ายทอดสดไม่ได้เนาะ
งั้นเราไปทางซ้ายดีกว่า
เราไปหากาแฟกินก่อน
เฮ้ยแต่เราก็ถ่ายวิดีโอนะพี่
ไป นะ
ถ่ายวิดีโอได้ถ่ายวิดีโอได้
นี่ไงเราก็ถ่ายวิดีโออยู่เนี่ย <laughs> ไอ้นอตโอ้
อะไรเรา เปานี่
ต้องปล่อยไปคู่กันแล้วแหละ
คุณสั่งดิ
อ๋อ
เออ
ว่ะ
ไม่ใช่ ทีกับเราเนี่ยโหจริงจังนะทีกับพี่สีอย่างนี้ยังไงก็ได้นะ
เออ
โอ้โห
เรื่องปฏิบัตินะ
ทีกับพี่สีได้หมดเลยนะ
เอาแล้วไง
พี่ชูสีฟังเลยฟังเลย
เริ่ มแซวกันแล้วไง
ไหน กินกาแฟเปล่า
นี่กาแฟปะจัดไปเลย
จัดไปเลยเอาแวะกาแฟก่อนไป
กาแฟสด
ตากล้องบอกว่าไม่ไหวผมก็เกือบจะไม่ไหวแล้ว
เออเลยมากินกาแฟกันอีกแล้วเนี่ย
หาทางเข้าหาทางเข้า นี่ดีกว่ากินร้านในพลนั่งดีกว่า
ร้านในพลเนี่ยเหรอ
เนี่ยเดี๋ยวมาดูดิ
เฮ้ยผม
ในพลไหม
เป็นจ่าดิ
เฮ้ยจ่าอะไรวะ เอาเล่นให้จบดิโช
จ่าอะไร
อุตส่าห์ส่งแล้ว
สวัสดีพี่สุพรรณีครับ สวัสดีพี่สแตมสตังครับหลานย่านะครับ
ก็ถือว่า
พี่เบญจวรรณก็ถามว่าไปไหนไปไหนเลยคะตอนนี้เราก็อยู่ที่เรือหลวงจักรีนฤเบศรนะครับ
ตอนนี้อยู่ที่สัตหีบครับ เรือหลวงจักรีนฤเบศรจังหวัดชลบุรีเนาะ
อ่า
ซึ่ง เปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าชมเป็นปกตินะครับ
ตรงนี้เหรอ ไปไหนไปไหน <laughs> ไอ้นอน
เอา
เดี๋ยวขอตอนช่องก่อนแป๊บนึง เฮ้ย โอเคครับตอนนี้เราก็อยู่กับพี่ๆแอดมินนะครับพี่เอฟพี่น็อตแล้วก็พี่เจฟนะครับ
เนี่ยเด็กๆก็ชอบมาขึ้นเรือกันนะเนี่ย ใช่ วันนี้เปาก็มาช่อง
แล้วก็มีพร้อมพี่หมวยด้วยนะพี่หมวยก็มาวันนี้
พี่หมวยพี่หมวยอิมพี่หมวยอิม
พี่หมวยแฟนของพี่
พี่เจฟครับเจฟฮะ
เจฟนะครับ
พักกันนี่ล่ะ
แล้วคุณน็อตเขาหายไปไหนแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
คุณน็อตหายไปไหนคุณน็อตอ่ะ เอาร้านเข้าตรงไหนวะ นี่ร้านกาแฟ เอาไม่ได้เข้าตรงนี้เข้าตรงนี้
อ๋อมันไม่ได้เข้าทางนี้เหรอ
ขอโทษขอโทษร้านเข้าตรงนี้นึกว่ามีประตูเข้าตรงนี้ปะโถ มา เราจะอยู่กันที่นี่หนึ่งคืนนะครับหลวงตาก็จะอยู่ที่นี่
ที่เรือหลวงเหรอ
ไม่ใช่เรือหลวง
<laughs> ไม่ใช่
อยู่ที่หอประชุม อยู่ที่หอประชุมนะฐานทัพเรือ นี่เราต้องมากินร้านจ่าร้าน
เอา
ใจบุญ
แก้วละ20 แก้ว
เฮ้ยที่มีทหารอเมริกาด้วย
แก้วละ25 บาทสั่งกันเลยสั่งกันเลย
ใจเปล่าพี่เห็นแก้ว120นะ
เหรอ
ใช่
โอ้โห
เพราะฝรั่งกินน่ะเปา
ฝรั่งกินเหรอ มาทำอะไรที่นี่วะเนี่ย
เราไปทำอะไรที่นี่ไม่ได้เปาบอก
<laughs> มาทำอะไรวะ เฮ้ยแก้ว ละ50 กว่าบาทเอง
โอเคโอเคอันพี่ฝากคาปูชิโน่แก้วหนึ่งนะ
เย็บเอาคาปูชิโน่
คาปูชิโน่เย็น
พี่เจ็บอะไร
มอคค่า
มอคค่าพี่น็อตล่ะ
เป็นสั่งเลย
เอาโค้กป๋องหนึ่งพี่หมวยอะไร
ลาเต้เดี๋ยวไปช่วยสั่งมันเยอะ
ไปเดี๋ยวไปช่วยสั่ง
ลาเต้มอคค่าคาปูชิโน่ แล้วก็โค้กป๋องหนึ่ง
เอาหยิบโค้กเลยได้ไหม
หยิบเลยก็ได้โค้กนะ
มาพี่ถือให้ไหมเปาจะได้ไป
โอเคพี่หมวยถือไว้ก่อนเนาะ
แล้วก็ให้พี่มองให้มอง
ถ่ายเปล่าไว้ถ่ายเปล่าไว้
พี่อ่ะพี่ถือนี่หน่อย
แบ่งไว้ให้อาจารย์เจี๊ยบไม่ไหว
เดี๋ยวนะเดี๋ยว
ให้หมวยเลย ให้หมวยเลย
ไม่เอาหนูไม่พูด
ติดไมค์ให้หมวยให้หมวยพูดกับเปา
พูดกับน้องเปา
หันหาน้องดิหันหาน้องเปาเนี่ย
ไม่ใช่หนูถืออันนี้ก่อนเดี๋ยว
ชอบแกล้งกันเนี่ย ชอบแกล้งกันเนี่ย ได้ไหมได้ไหม
มันให้มันจีบไปดิ กว้างไป เป็นกว้างหน่อย
ผมมีไมค์แล้ว
นี่ไง ตอนนี้อยู่ที่ร้านกาแฟ
ยังไลฟ์สดไม่เสร็จเลยนะเนี่ย มีใครอยากกินอะไรไหมสั่งได้เลยนะสั่งได้เลยนะ
สั่งได้เลยนะคะแอดมินบอก
สั่งแล้วก็จ่ายตังค์กันเองด้วยนะ <laughs> พี่หมวยเอาอะไรนะ
ลาเต้
ลาเต้เนาะ เต้ สัมภาษณ์พี่เจ็บก็ได้เนี่ย
สัมภาษณ์อะไรวะ
เดี๋ยวผมจับกล้องให้ก่อนก็ได้
สัมภาษณ์อะไรวะ
วันนี้พี่เจ็บก็พาใครมาเนี่ยพี่เจ็บเนี่ย
รูเมท
รูเมทแปลว่าอะไร
หมายว่าเพื่อนสาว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 ข้างห้อง สาวข้างห้อง
เขามาเป็นคู่เนาะเราซี่เขามาคนเดียวเลย
ประกาศหาคู่ให้แอดมินเปา
<laughs> เขามาเป็นคู่เลยดิเรามาคนเดียว
อันนี้เป็นบรรยากาศ ในร้านกาแฟนะคะ ค่อนข้างคนเยอะเลย แอดมินเปาจะเลี้ยงกาแฟพี่ๆนะคะ
พอดีเมื่อวานพี่เขาเลี้ยงข้าวแล้วไงเมื่อวาน พอดีเมื่อวานพี่เขาเลี้ยงข้าว
นี่เดี๋ยวพี่เจ๊ไปเลี้ยงอะไรนะหมูย่างเกาหลี
หมูย่างเกาหลี
หมูย่างเกาหลี ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แอดมินเปาด้วยนะ
พี่หมวยต้องใส่ไมค์ด้วยแป๊บนิดนึงนิดนึงเอาประกาศก่อน
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ฐานทัพเรือสัตหีบนะครับ ในโซนในฝั่งที่จะ สามารถข้ามไปเสม็ดได้ แล้วก็ ตอนนี้แอดมินเปามาสั่งกาแฟนะครับ เพื่อที่จะเตรียมตัว นะ เติมพลังกันก่อนแก้ง่วงนะก็ กาแฟก่อนนะ แก้ง่วง เพราะว่าเราเพิ่งตื่นเราต้องแก้ง่วง เพิ่งตื่นก็เลยกินกาแฟก่อน นี้เนี่ยด้านหลังเราก็จะเป็นเรือหลวงศิมิราชแล้วก็เรือหลวงจักรีนฤเบศร นะครับอยู่ตรงนี้แล้วก็เป็นการอาราธนา ที่ ฐานทัพเรือสัตหีบแล้วนะตอนนี้ด้านหลังเรานะก็จะเป็นเรือหลวงจักรีนฤเบศร แล้วเดี๋ยวจะ เก็บภาพบรรยากาศมาให้ชมกันแล้วกันเนาะ นะครับ เพราะว่า ทางฐานทัพเรือไม่อนุญาตให้เข้าไปถ่ายในลักษณะการไลฟ์สด นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะขอเก็บภาพบรรยากาศ แล้วก็เก็บวิดีโอบางสิ่งบางอย่างมานะ แล้วก็ในเรือหลวงมาให้ทุกคนได้ชมกันนะครับ สวัสดีครับ ไปคอมเมนต์กันหน่อย นะครับ ทางช่องทางแอปฟ้าก็ประมาณ 290,000 คนนะก็นะครับทาง YouTube อีก 30,000 กว่านะครับนะก็ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีทุกท่านทุกคนครับ สวัสดีครับ ช่วยคอมเมนต์ผมด้วยครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ในทางแอปฟ้านะครับ นี้ไปที่ไหนคะอยู่ที่สัตหีบครับ เรือหลวงจักรีนฤเบศร นะครับ ก็วันนี้ ทาง ผู้การนะครับผอ.ทาง ฐานทัพเรือแล้วกันนะก็ได้อาราธนานิมนต์ นะหลวงตาก็คือท่าน อยู่ที่โรงอะไรนะโรงพยาบาลอาภากรเนาะ
ในส่วนของสโมสร
นะครับ ในส่วนของผอ.เนาะโรงพยาบาลอาภากรก็อาราธนานิมนต์ นะหลวงตาสินทรัพย์ชนะโมนะครับ มาเป็นระยะเวลา2คืนก็คือเมื่อวานวันที่20กับวันที่คืนนี้คืนที่2วันที่21ก็เป็นเวลา2วัน2คืน นะ3วันแหละก็3วัน2คืน นั่นเองนะครับ ก็จะมีการเทศนาครูบาอาจารย์ตั้งแต่ประมาณ ทุ่มหนึ่งนะครับ1 ทุ่ม2 ทุ่มจนถึงไปจบ2-3 ทุ่มเนาะนะครับช่วง6 โมงก็มีเหมือนกันก็จะเป็นการพูดคุยแต่ยังไม่ได้ไลฟ์สดนะครับใครที่อยู่ใกล้ๆแถวๆนี้ นะครับ อยู่ในโซนสัตหีบ เขาเรียกอะไรนะ หาดจอมเทียนพัทยาก็ไม่ไกลนะ ไม่ไกลมาถึงนะตรงนี้ได้นะ นะครับมากราบ
มาแล้ว
ตามแล้วเหรอ
ไม่ให้เตรียมตาม มาแล้วให้เตรียม standby ไว้
สายลับ AVG ได้ส่งข้อมูลเรียบร้อยแล้วว่า ตาได้ออกเดินทางมาแล้วนะครับ เราก็จะเตรียมตัวอ่ะ เรากาแฟ นะครับเข้ามารับชม นะ
หันไปทางอื่นก็ได้ เห็นพี่หมวยตั้งกล้องเห็นแต่ร้านกาแฟไง
ได้เห็นหน้าตาหล่อๆแอดมินเปาหน่อย
อาจารย์ชัยอาจารย์ชัย อาจารย์จะเอายังครับ
นมัสการครับ
<laughs>
ครูบาใกล้ถึงหรือยังครับ ครูบาออกแล้วเหรอ ครูบาออกไปติดตามกันได้นะครับจรไปจรมานะครับครูบาอาจารย์ นะครับ
เราจะลงไลฟ์กันหรือยัง
เดี๋ยวอาจจะให้ไปชมบรรยากาศด้านหน้า
อ๋อเดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศด้านหน้าเนาะ
ชมเรือได้เห็นเรือด้านหน้าหน่อยแล้วก็เดี๋ยวให้เปาถ่ายบรรยากาศข้างใน มาให้แฟนๆนะครับ ของเทพอมร เข้ามา กันในบรรยากาศ
พี่หมวยจะรอที่นี่แล้ว หรือว่ายังไง
เดี๋ยว
โอเคของผมสั่งไปแล้วนะอันนี้บิน
ให้หมวยรอ
มัทฉะเนาะ
ไปทำรายการ
อ่า
มีมัทฉะ
ของผม มัทฉะไอสตรอเบอรี่แหละ
ไปพักหนึ่งนะ
ผมไปงานก่อนถ้างั้นน่ะ
เอาไปก่อนเลย
ไปถ่ายงานก่อน ไม่เป็นไรพี่หมวยพกด้วยก่อน เดี๋ยวผมเอาใส่นี่ไว้ก่อนนะ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะพาชมบรรยากาศนะครับ เดี๋ยวผมจะพาชมบรรยากาศนะเปาดื่มกาแฟหรือยังเช้านี้ กำลังอัดจระบีนะครับ กำลังใส่น้ำมันหล่อลื่นไปหน่อยนะ
หล่อลื่น
กำลัง
ไปไหน
ถ้าเขาไปเบิ่งก็บรรยากาศโดยรอบกัน โอเคนี่ก็เป็นบรรยากาศโดยรอบนะครับ ที่เรือใหญ่นะครับ เรือหลวงจักรีนฤเบศรนะครับก็ เห็นทั้ง ที่ประชาชนนะครับก็ ใส่คำว่าถือได้บาทนี่ ก็เห็น นักท่องเที่ยวแล้วกันเนาะนักท่องเที่ยวแล้วกัน นักท่องเที่ยวนะมากันเยอะเลยนะครับ วัยหลอกวัยรุ่นนะครับ เด็กเล็กเด็กน้อยผู้ชมผู้ใหญ่นะครับ นี่ก็เป็นครั้งแรกนะที่ ผมได้มาตรงนี้เนาะ ได้มาดูเรือใหญ่ด้วย ไม่ใช่สิเราไม่ได้มาดูเรือใหญ่เนาะ ได้มางานก็ได้มาเห็นเรือใหญ่พอดีหน้านะ โอเค เขาบอกว่า ได้ยินพี่น็อตบอกว่าเขาไม่ให้ไลฟ์เนาะตรงด้านในเนาะแล้วก็ไลฟ์ด้านนอกเอาเองเนาะ บรรยากาศไปนะครับ ไม่รู้ว่ามีค่าบัตรเข้าหรือเปล่าตรงนี้เนาะ ราคาบัตรหรือเปล่านะ นี่เป็นจุดประชาสัมพันธ์เนาะ อ๋ออันนี้เขาให้เปิดเยี่ยมชมนะเวลานะครับ 7 โมงเช้าถึง 9 โมงหรือเปล่าเนี่ย 9 โมงเช้านะครับถึง 17 นาฬิกานะครับหรือว่า 5 โมงเย็นนั่นเองโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับตรงนี้เนาะ นี่นะครับสำหรับใครที่จะมาเที่ยวหรือว่าจะมาชมเรือนะครับ ไม่เสียค่าใช้จ่ายเนาะตรงนี้เนาะ บรรยากาศก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ บรรยากาศประมาณนี้ ก็อาจจะเป็นด้านของวิดีโอนะครับที่เราจะถ่ายทอดนะแล้วก็ค่อยแบบอัปโหลดลงภายหลังนะครับ คงจะไลฟ์สดไม่ได้เนาะขึ้นไปบนเรือ ยังไงก็ฝากติดตามวิดีโอทั้งทาง Shorts หรือว่าทั้งทางวิดีโอ กันด้วยนะครับ แล้วก็ อาจจะมีวิดีโอครับทางเพจวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์นะครับ ทางเพจหลักเพจใหญ่หรือว่าเพจต่างๆ แล้วก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับเพจยุวชายนะครับ หรือว่าเพจอยู่กับนมเหมือนกัน ทุกๆเพจเลยนะครับฝากติดตามด้วยแล้วก็เพจมีเรื่องกับแสงนะครับ ทุกๆเพจเลยนะครับ คุณอาสมัครกิติพงศ์นะครับ สวัสดีครับ พี่ชื่อหนึ่งอยู่สุราษฎร์ธานีนะครับ สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ ก็เราจะอยู่ที่อำเภอสัตหีบนะครับ จังหวัดชลบุรีอีกเพียงหนึ่งคืนนะพรุ่งนี้เราก็จะเดินทางไปที่วิมุตติยาเขาใหญ่แล้วนะครับ ที่ โคราชเนาะจังหวัดนครราชสีมานั่นเองราชสีมา <laughs> เดี๋ยวเราต้องไปอัดจระบีแล้วเนี่ย <laughs> สั่งน้ำไว้แล้วสั่งน้ำไว้แล้ว ก็จะอยู่ที่อำเภอสัตหีบนะครับ อีกหนึ่งคืนนะพรุ่งนี้ก็จะเดินทางไปที่ เขาใหญ่นะครับ บ้านพี่บีเนาะ วิมุตติยาเขาใหญ่นะครับ2 คืนนะครับ แล้วก็จะเดินทางไปบ้านคุณพรนิพานะครับอำเภอสูงเนินนะครับที่โคราชเนาะ ก็ติดตามกิจกรรมการเดินทางกันด้วยนะครับ แล้วก็ ฝากติดตามไลฟ์สดแล้วก็วิดีโอธรรมะครูบาอาจารย์วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ด้วยนะครับ แดดฮ้อนบ่น้อเป่าพี่อยู่ใกล้ๆบ่ได้ไปขึ้นเรือนานแล้วอ๋อ แดดก็บ่ฮ้อนปานใดครับ <laughs> เพราะว่าไม่ตอนนี้ไม่ได้ตากแดดแล้วเนาะ <laughs> เข้าร่มมันก็เลยบ่ฮ้อนน่ะนะแหม ถ้าไปตากแดดก็สิฮ้อนอยู่ดอกเดี๋ยวนี้ <laughs> พี่สตินะพี่สติเมื่อคืนก็พบเจอกันอยู่เนาะอยู่ที่ สัตหีบเนาะเมื่อคืน พี่จุ๋มนะครับก็มาฟังธรรมด้วยเนาะมากับครอบครัวนะครับ พร้อมลูกแล้วก็สามีเนาะ โอเค ส่วนบรรยากาศไลฟ์สด ที่เรือหลวงจักรีนฤเบศรครับก็ต้องขอจบไลฟ์สดลงเพียงเท่านี้นะครับ ก็พาพี่ๆนะครับ ดูบรรยากาศรอบๆก่อนนะครับ ประมาณนี้เนาะ ประมาณนี้ประมาณนี้ เดี๋ยวก่อนที่จะลงไลฟ์นะครับก่อนที่จะลงไลฟ์นะครับ เดี๋ยวเราไป อัปเดตข่าวสารนิดนึงนะครับ <laughs> ก่อนที่จะลงไลฟ์นะเราไปอัปเดตข่าวสารนิดนึงนะครับ วิวภาพบรรยากาศได้เลยนะโอ้โหนั่งหน้าร้านกาแฟเนี่ย
อ้าว
วิวเหมือนแบบไปแคมปิ้งกันเลย
ไม่เข้ามาด้วยกันเหรอ
ฮะ
ไม่เข้ามาด้วยกันเหรอ
<laughs> ไม่ผมพาเขาชมบรรยากาศแล้วไง
อ๋อโอเคโอเคโอเค
โอ้มาขิงกันอีกแล้วอ่ะอะไรวะ
ไอ้นี่ใช้คำว่าขิงบ่อยมากเลย ถ้าเป็นกินเข้าไปนี่ปล่อยลมหมดแล้ว
<laughs>
ตอนนี้หลวงตาน่าจะใกล้ถึงแล้วครับเห็นบอกว่ารถนำขบวนออกมาแล้ว
อ่า
น่าอีกไม่เกินสัก
10 นาทีนะ
นี่ 10 นาที เราก็จะ standby หน้าเรือหลวงจักรีนฤเบศรนะ
นี่ก็เตรียมทั้งกล้องเตรียมทั้งอุปกรณ์มาเตรียม ถ่ายวีดีโอเลยครับเนี่ย
ใช่ครับถ่ายวิดีโอ
<laughs>
คือ เราจะเอาแบบเป็นจริงจังหรือจะเอาเล่นๆก็เอาอย่างใดอย่างหนึ่ง
เออจะ เอาอะไรล่ะ
เออ
ก็เดี๋ยว
เปาเนี่ยมันชอบหัวเราะตัวเองตลอดเลยนะ
มันขำตัวมันเอง
มันขำตัวมันเองตลอดเลยนะ
มันไม่ได้ขำเราหรอก
ใช่
เออผมขับตัวเองนี่แหละ
ใช่
เออ
เราก็รู้อะเนาะ
อะไรวะมันขำ
อยากให้คนได้สัมผัสนะ
คือรู้ไหมว่าคนที่
จากที่แย่ผมเล่นเนี่ยผมก็ขอแย่บ้างนิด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 หน่อยหน่อย
คือพี่รู้ไหมว่าคนที่สามารถหัวเราะตัวเองได้นี่คืออะไรรู้ไหม
ยังไงพี่คืออะไรครับ
คือคนที่เห็นว่าตัวเองเนี่ยเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาไง
อ๋อตลกตัวเองอะเนาะ
ตลกตัวอีกแล้วหน้าแดง
แย่แล้วแย่แล้วเนี่ย
ตลกตัวเองอะ
เอออีกแล้ว
เขาเห็นอยู่นะเขากลับไปกลับมาเดี๋ยวดีเดี๋ยวไม่ดีอะ
กลับมากลับไปกลับมาคือจริงๆแล้วเปาเนี่ยเขาเป็นคนจิตใจดีมากนะเอาจริงๆลึกๆแล้ว
จิตใจดีมากจิตใจดีมาก
เป็นคนกตัญญู
รู้คุณรู้จักความเกรงใจ
จริงๆ ใช่
หรือว่า
พื้นฐานของคนดีเนี่ยคือมีความกตัญญู
ใช่
กตัญญูคืออะไรรู้ไหม คือการสำนึกบุญคุณลำดับแรก
นี่อันนี้สำคัญ
อันนี้สำคัญเลย
หลวงตาบอกว่า
ไอ้กาแฟมันเสร็จหรือยังพี่ไปเอากาแฟหรือเปล่า
เฮ้ย เอาให้กิน
เฮ้ยอย่าเพิ่งไปอย่า
ไปดีกว่า
อย่าเพิ่ง
เพิ่งไป
ไปดี
ไปเดี๋ยว
ไปไหน
กว่า
กำลังเขาได้เขาเข็มเลยเปา
เปาเปาเปา
กำลังเขาได้เขาเข็มเลย
เปาอะไรได้ที่
หลวงตาบอกถึงเรื่องความกตัญญู
โคตรคีนเด้ว่าคนมาหยองกันนี่ไหม
ความกตัญญูไง ผู้ใดมีความกตัญญูสามารถรองรับธรรมะอันประเสริฐของพระพุทธเจ้าได้
อ่า ถูก
แต่ผู้ใดไม่มีเนี่ยไม่สามารถรองรับธรรมะได้
เดี๋ยว บอกว่าหัวเราะตัวเองเนี่ยบ้านะพี่นะ
เอาจริงๆจริงๆพี่รู้ไหมสมัยก่อน ผมไปจีบสาวสมัยผมยังไม่มีแฟนนะ
เป็นยังไงพี่
ผมต้องเอารูปพ่อรูปแม่ยัดใส่กระเป๋า
โอ้
เวลาไปกินข้าว
เปิดปั๊บ
ด้วยกันเนี่ยสมัยก่อนมันต้องจ่ายเป็นเงินสดไงมันยังไม่เหมือนทุกวันนี้สแกนไง
พี่หมวยมาแล้วมาแล้ว
ต้องเปิดแผ่ออกเยอะ
อันนี้ของผมอันนี้ของผม
ให้เขาเห็นว่าในกระเป๋ามีรูปอะไร
ๆเพื่อให้เขาเห็นในกระเป๋าเราว่ารูปพ่อรูปแม่ต้องขึ้นก่อน
หลวงตามาแล้วหลวงตามาแล้ว
ตามมาแล้ว
เอาไปลูกตามแล้ว
เอาหลวงตามาแล้วไป
อะไรนะ
เอาพี่สั่งไว้หลายแก้วอยู่นะ
รอก็ได้ครับรอก็ได้
รอ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร หรือไม่ก็ให้เขาแช่ไว้
ไม่เดินขึ้นเรือเข้าไปเลย
ให้เขาแช่ไว้เดี๋ยวมาเอา
โอเคโอเค
ให้เขาแช่ไว้
นี่นะพี่ๆเขาก็กำลังลงหน้างานแล้วอย่างจริงจังนะครับ
ลงหน้ากัน โอเค
เอาไหมไอ้น็อตได้เวลาไอ้น็อตเลยนี่ไหม
อ้าวบอกโอเคโอเค
ได้เวลาแล้วนี่
เรื่องอะไรเปาเรื่องอะไร
เดี๋ยวผมภาพเขาเบิ่งบรรยากาศก่อนแน่แม่ส่วงแรกก็ได้ไหม
หลวงตาไปถ่ายหลวงตาเลยนะหลวงตามาแล้ว
ตามมาแล้ว
ตามาแล้วหน้าหลวงตาอยู่โน่น
ใส่
ระวังรถนะระวังรถนะ
หลวงตามาแล้วนะครับ ครับ
เบาไหม เบาที่เป็นห่วงเบานะ
พี่เตอร์พี่
ที่ช่วยอะไรไม่ได้นะ
<laughs> โอเคขอจบไลฟ์ลงเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ